สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Arma สาม ALTIS Life ว้ายระฆังดัง พระเจ้าตีสามหรือไงตีสามแล้วจ้าตีสามแล้วได้เวลาซื้อปลาต้องโกแล้ว คือเอ่อมีคนแนะนำมาให้เล่นเกมนี้ครับผมซึ่งผมเป็นคนที่ชอบเกมใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะฮะก็อุ้ยอุ้ยคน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 ว้าวว้าวโอ้โหยืนเป็นบอยแบนด์เลยขบวนการห้าสีวะเนี่ยมันมีอยู่สี่สีเอา clothing store market โอ้คนคนเดียวคนคนเดียวแต่บรรจุของได้ทั้งหมดเป็นลังอะฮะธนาคารอ่านว่าอะไรฮะส้วมต่ำเนอะ <laughs> ส้วมต่ำส้วมส้วม ก็คือเกมนี้เป็นเกม Arma สามครับแต่เป็น mod เป็น mod ALTIS Life คือ mod ใช้ชีวิต ซึ่งผมก็ ก็เพิ่งถอยมาเลยหมาดๆนะฮะแล้วก็มีคนแนะนำมาให้เล่นเล่น ก็เป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วก็คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่ามีทีมีวิธีการหางงหาเงินแบบหลากหลายวิธีคุณแล้วก็ได้ข่าวมาว่าถ้าเกิดอยากเป็นตำรวจเนี่ยต้องสอบเข้าแหมอยากจะเตรียมตำรวจเป็นโรงเรียนเตรียมเอาล่ะปัญหาคือผมจะสอบเข้าเป็นตำรวจยังไง นี่ไงบ้านผมเนี่ยมีหลายคนบอกว่าเนี่ยเล่นเกมไม่ต้องซื้อบ้านผมไม่รู้ไม่สนผมซื้อผมบ้านหลังเนี้ย เขาบอกว่าผมเขาบอกว่าต้องทำงานอาชีพสุจริต ผมไม่ต้องการกูรู ผมก็ยังต้องเดินต่อไป ถึงแล้วครับถึงในเขตตำรวจแล้วฮะ รู้สึกความหิวน้ำก็หิวขนมปังเอ้ยขนมหิวข้าวเก้าสิบ เฮ้ยมีตำรวจสองนายครับโอ้โหผู้เล่นมาเนี่ยหรือ เอ็น พี ซี เป็นน่าจะเป็นผู้เล่นนะครับ <coughs> คุณคุณ คุณตำรวจครับ อยู่ด้วยฮะ ก็ <laughs> อยู่ด้วยฮะ ขอโทษนะคะ
ครับว่าไงครับ ว่าไงครับ
โอ๊ยฮัลโหลได้ยินไหมคะ
Five. Fall back.
เอาจับมันเลย
ขอโทษนะครับ มีอะไรครับ
Six. Form on me.
ได้ยินไหมคะ
ที่นี่ห้ามประชาชนเข้ามานะครับโดยพลการ
เข้ามาโดยพละการพระเจ้าผมเนี่ยผม
ผมขออนุญาตวิสามัญคุณนะครับ
วิสามันเลยเออฮัลโหลครับฮัลโหลฮะฮัลโหลครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นครับคุณตำรวจครับ
ออกไปครับออกไป
พอดีแฟนผมเล่นนะแฟนผมเล่นครับคุณตำรวจฮะฮัลโหลฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณครับผมเพิ่งเล่นฮะคุณตำรวจเดี๋ยวฮะคุณฮะต้องฟังผมก่อนนะครับผมผมขอโทษนะพื้นที่แห่งนี้ผมไม่รู้ว่ามันมันมีพื้นที่นี้ด้วยเดี๋ยวผมติดต่อนายพลก่อนนะครับแป๊บนึงนะฮะ ฮัลโหลว่าไงคนนี้มันจะจัดการผมครับใครจัดการนาย พ่อพ่อช่วยผมด้วยนะพ่อ
เข้ามาเข้ามาสนทำไมครับ
โทรหาผอผมจะโทรหาผอผู้อำนวยการโรงเรียนครับคือผมไม่รู้จริงๆครับคุณตำรวจคุณปล่อยผมไปเถอะ
Fall back.
ผมไม่รู้ ได้โปรด ผมเป็นศิษย์โรงเรียนวัดเขาขจอ
Six. Regroup.
คุณตำรวจนะคุณตำรวจต้องเชื่อใจผมผมไปก็ได้ผมไม่อยู่ที่นี่แล้วครับ คุณทิ้งผมไว้นะฮะผมไปแล้ว ผมจะไปแล้วคุณตำรวจไม่ต้องผลักตูดผมก็ได้ครับ คุณตำรวจจะทำอะไรก็ทำเถอะครับ เอานิ่งเลย <laughs> นิ่งเลยตำรวจมาทำอะไรเนี่ยโอ้โหมีกำลังเสริมนั่นนั่นพ่อใช่ไหม พ่อมารับหนูแล้วใช่ไหมพ่อ พ่อมารับหนูแล้วใช่ไหม พ่อทาโก้เบลด้วย
Five. Form on me.
ไม่น่าใช่พ่อมั้งนะ อังเอายูนิคอร์นโอ้โหตำเบสตำรวจตำเบสตำเบส
Rally up.
แต่งแต่งตัวอย่างกับแหยมยโสธร
กดออกเลยครับ กดเขาบอกออก
เขาบอกว่าแต่งตัวอย่างไอ้แหยมยโสธร
แหยมยโสธรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับผมเป็นแหยมครับเอ่อบ้านอยู่ยโสธร
<laughs>
พอดีว่าเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ฮะแล้วก็เพิ่งเล่นด้วยฮะ ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรกดออกไงฮะบอกผมทีครับคุณตำรวจ
ดิสออกเลยครับ ออนจิเนต เอฟ ซี ออกเลย
ออนติเนต เอฟ ซี โอเคฮะเราก็หลังจากเมื่อกี้เราเจอตำรวจไป <laughs> ผมย้ายทิศอ้าวเฮ้ยพี่ พี่ ลุกขึ้นมาคุยกับผมก่อนพี่ นับหนึ่งนับสองนับสามพี่เฮ้ยเฮ้ยโจรโจร โจรหรือเปล่า power happy เอาไม่ใช่โจร ได้ผมได้ยินเสียงคนคนคนสตาร์ทรถครับ ฮัลโหล ขอโทษนะคะ หยุดก่อนได้ไหมคะ ไม่หยุดโอ้โหควันตลบเลยไม่หยุดเลย หลวงพ่อฮะเอาหลวงพ่อ หลวงพ่อฟิลครับ คือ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 
ครับ ครับ
เอาหลวงพ่อใส่ชุดหลวงพ่อคือผมอยากจะมาสารภาพบาปกับหลวงพ่อ ผมผมหลวงพ่อรับสารภาพบาปไหมครับ
ครับครับ
อ่าหลวงพ่อฮะคือคือผมอยากอยากจะสารภาพบาปว่าอ่าลูกลูกช้างเนี่ยลูกช้างไปหลอกคนอื่นว่าลูกช้างเป็นผู้หญิงอะหลวงพ่อมันมันดีไหมหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อ
ไม่คุยกับแม่งเลย
อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลยหลวงพ่อไม่ดีหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อหาเงินจากไหนหลวงพ่อ หลวงพ่อ อย่าวิ่งหนีใจคอไม่ดีหลวงพ่อหลวงพ่อตอบผมประกอบว่าหาเงินยังไง
ไปเก็บลูกพีชนะฮะ
เก็บลูกพีชเหรอหลวงพ่อ
เก็บลูกพีชเอา
เก็บในป่าเหรอพ่อ
ใช่ครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อพาผมไปหน่อยได้ไหม
ใช่ครับไม่ไม่ไม่พีชฟิลครับ
อะไรนะหลวงพ่อ
พีชฟิลครับอยู่บน
เอาเอาเป็นว่าคือถ้าหลวงพ่อพาผมไปอ่ะรับรองว่าจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกิดกับหลวงพ่อแน่นอนเชื่อถ้าเกิดหลวงพ่อพาผมไปอ่ะ
safe zone ครับลองกด M ดู ขอเข้าแก๊งได้ไหมครับได้ไหมครับ
หลวงพ่อไปเข้าแก๊ง หลวงพ่อ
ขอเข้าแก๊งนะครับ
หลวงพ่อไปนอนขอเข้าแก๊งหลวงพ่อมันผิดจรรยาบรรณหลวงพ่อนะหลวงพ่อหลวงพ่อไปขอเข้าแก๊งได้ยังไงอะ
พ่อ
แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ขอใช้บริการหน่อยแท็กซี่
กันสโตอยู่ตรงไหนอะ
อืมอ่ะอ่ะ ไปแท็กซี่ฮะไปที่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 
อ่าอยู่ข้างล่างครับ
ที่ที่เก็บเงินฮะอ่ะอ่ะเฮ้ย
ไหนอะ
ไป ลงแท็กซี่ครับไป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 ยโสธรนะหลวงพี่
นู่น
เอ้ยไม่ใช่พี่ <laughs> ไม่ใช่หลวงพี่ไปไปยโสธรพี่ไปที่ที่ไกลๆแล้วก็ที่มีมีอาหารมีเงินด้วยพี่ เจอศึกหนักๆมามากพอแล้วพี่ เขารับเกินหลายคนเลยพี่พี่คิดอัตราเงินเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห บรรจุไหวเหรอพี่เก็บหลังรถมันเนี่ยขึ้นมาหายหมดเลยเนี่ย
พาไปฆ่านะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าพาผมไปฆ่ามันบาป คุณอย่าเลยเด็กเขาดูอยู่เนี่ย มาที่อย่างนี้มันไม่ดี มันไม่ดีมันไม่ดีอ้า
วิ่งผมยิงนะวิ่งผม
โอ้พี่เขาจะยิงแล้วเขาจะยิงแล้ว
ยิงผมยิงจริงด้วย
เขาจะยิงแล้ว
อ่าไม่เชื่อผมมีปืน
ตำรวจ โทรหาตำรวจก่อนสิตำรวจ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  ตำรวจช่วยด้วยเฮลตำรวจ มันจะยิงคอยแล้ว ถ้าหยิบปืนวันนี้ผมวิ่งนะฮะ ตั้งแต่นกเขาว้ายโอ้โห โอ้โห โอ้โหผมนี่ <laughs> ตัง ตัง โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปกับ Arma สาม Altis Life นะฮะแล้วอย่าลืมนะครับเล่นเกมไม่มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับบ๊ายบายครับแล้วตังจะทำยังไงกับตังผมเนี่ย หายหมดเลยอะ